เสนอแนะของครูวันนะคะในการทำงานเชิงป้องกันปัญหา ในขณะที่เรายังมีวิธีป้องกันได้แล้วจะช่วยลดนะคะปัญหาที่จะมีผลกระทบต่อตัวเราลูกหลานของเรานะคะงบประมาณของรัฐบาลมากมายเลยค่ะการป้องกันปัญหาเป็นการที่เราต้องสังเกตวิเคราะห์และใช้สติปัญญาค่ะ นะคะข้อเสนอแนะในการป้องกันปัญหาเด็กก้าวพลาดนะคะซึ่งเราสามารถทำได้นะคะก็คือต้นตอสาเหตุจริงๆเนี่ยมาจากครอบครัวนะคะและเรื่องที่2คือระบบการศึกษาไทยอันนี้ ขอมาที่ครอบครัวก่อนนะคะน่าจะทำง่ายกว่าระบบการศึกษาไทยนะคะขอให้หน่วยงานภาครัฐบาลนะคะมีสักหน่วยงานหนึ่งนะคะเป็นเจ้าภาพอย่างจริงจังเลยค่ะในการที่จะขับเคลื่อนงานป้องกันนะคะอันนี้สิ่งที่จะเกี่ยวกับงานป้องกันในเรื่องของครอบครัวก็คือชุมชนกับ ครอบครัว นะคะในการที่จะทำอย่างไรนะคะ ที่เราไปเจอครอบครัวที่มีปัจจัยนะคะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เด็กเนี่ย ก้าวพลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่สอนให้เด็กกระทำความผิดครอบครัวที่ทำร้ายตบตีแล้วใช้ความรุนแรงกับเด็กครอบครัวที่ยากจนครอบครัวที่ขาดความรู้แล้วปล่อยปละละเลยลูกหลานให้ออกไปเล่นแล้วก็ไม่ดูเวลานะคะเวลาในการไปกลับปล่อยปละละเลยนะคะครอบครัวที่ทำไมคะใช้เงินเลี้ยงลูกครอบครัวที่ไม่ได้สอนฝึกทักษะชีวิตนิสัยความประพฤติให้ลูกหลานนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งเท่าที่ครูวันทำงานแล้วเราเก็บข้อมูลแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่พบก็คือว่า เด็กก้าวพลาดมีทั้งครอบครัวที่เกิดจากครอบครัวที่ฐานะยากจนแล้วครอบครัวที่เกิดจากคนมีฐานะแล้วก็คนมีความรู้ค่ะเพราะความไม่รู้นะคะในขณะเดียวกันก็มีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่บางคนเมื่อเติบโตขึ้นเนี่ยเขาเป็นครอบครัวแล้วแต่เขามาจากครอบครัวที่ถูกทำร้ายจิตใจทั้งร่างกายเขาก็จะไปทำสิ่งเหล่านั้นได้ต่ออันนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามีเจ้าภาพนะคะขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็พัฒนาครอบครัวนะคะมันมีหลายเรื่องรายละเอียดในการพัฒนาครอบครัวตั้งแต่เครื่องมือคัดกรองสร้างครอบครัวแกนนำการใช้งบประมาณอย่างไรให้คุ้มค่าการประเมินผลอย่างไรในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะอยากให้ใช้งบไม่ใช่เพียงใช้งบแบบถ่ายรูปจบงานแล้วก็รายงานเอกสารแล้ว จบนะคะมันจะต้องมีการวัดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เรื่องการพัฒนาเด็กทุกวันเสาร์พัฒนาทักษะชีวิตของเด็กให้กำลังใจเด็กเยียวยาเด็กช่วยเหลือที่ให้เด็กนั้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ช่วยเหลือที่เขาเด็กเขาจะมี สติปัญญาในการคิดเองแล้วที่สำคัญฉีดวัคซีนค่ะเหมือนกับวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยเราสามารถพัฒนาเด็กได้ที่เขาจะมีวัคซีนเขาจะมี การสร้างคุณค่าของตนเองเขาจะสามารถปกป้องคุ้มครองตนเองได้เขาจะมีภูมิคุ้มกันค่ะที่จะยับยั้งตนเองได้อันนี้ก็จะมีกระบวนการแล้วก็การพัฒนานะคะอาสาสมัครในชุมชนที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กทุกเช้าวันเสาร์นะคะพัฒนาครอบครัวแล้วก็ทำกลุ่มนะคะในชุมชนที่จะช่วยเหลือดูแลกันและกันให้กำลังใจครอบครัวให้กำลังใจเด็กแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันแล้วก็อย่างน้อยดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยที่มันช่วยลดอัตราสถิติได้นะคะก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะเพราะว่าเรื่องเด็กก้าวพลาดมันเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเด็กในบ้านของเราหรือเด็กในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ตราบใดที่ยังอยู่ในชุมชน เราละเลยไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้เองถ้ามันมีปัญหามันมีผลกระทบแล้วมันก็มาถึงตัวเราอะค่ะแล้วถ้าเด็กก้าวพลาดเด็กมาเป็นเรื่องของลักเล็กขโมยน้อย ลักทรัพย์ชิงทรัพย์ทำร้ายหรือฆ่า นะคะเราเองก็จะไม่ปลอดภัยด้วยนะคะก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับหน่วยงานภาครัฐค่ะอย่าปล่อยให้ประชาชนทำงานโดยลำพังค่ะ หน่วยงานภาครัฐจริงใจขับเคลื่อนแล้วถ้ามีหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานใดจริงใจตั้งใจขับเคลื่อนด้วยความตั้งใจนะคะจะเชิญครูวันไปเสนอความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งยินดีอย่างที่ครูวันประกาศแล้วนะคะ10 ปีแล้วไม่ไปร่วมเพราะมันไม่ได้เกิดอะไรเลยเสียเวลาค่ะนะคะถ้าตั้งใจจริงจังจริงๆแล้วก็เหมือนผลที่การเปลี่ยนแปลงก็ยินดีที่จะเข้าไปร่วมให้ข้อเสนอแนะแล้วเผื่อมี กำลังช่วยสิ่งใดได้ก็จะช่วยนะคะในส่วนตัวแล้วมีประสบการณ์มานานตั้งแต่ครั้งทำงานเป็นพนักงานของพืชแล้วออกมานะคะลองหลายๆกิจกรรมกับชุมชนมา30 กว่าปีแล้วนะถึงแม้ไม่ได้รับเงินเดือนจากภาษีของราษฎรแต่ครูวันก็รักประเทศไทยค่ะรักเด็กไทยค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ